ສຸກສະບາຍດີພີ່ນ້ອງ ສະບາຍດີ FC ທຸກທ່ານ ພາຍໃນປະເທດ ຫຼື ຕ່າງປະເທດ ຢູ່ດີມີແຮງທຸກໆທ່ານພີ່ນ້ອງເດີ. ສະບາຍດີ FC ອາເຕະແມ່ໃຫຍ່ຂຽວ ຢູ່ເຢັນເປັນສຸກ ສຸຂະພາບເຂັ້ມແຂງ ໝັ້ນຍືນຮຸ່ງເຮືອງທຸກໆທ່ານພີ່ນ້ອງເອີຍ. ມາພົບພໍ້ແມ່ໃຫຍ່ແກ້ວອີກແລ້ວຄືເກົ່າເໝືອນເດີມພີ່ນ້ອງເອີຍ. ສະບາຍດີວັນອັງຄານເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ. ຄືຊິແມ່ນບໍ່ ຄືໃນຂະນະບໍ່ແມ່ນກໍຂໍໂທດຂໍອະໄພເດີພີ່ນ້ອງເດີ. ແມ່ໃຫຍ່ແກ້ວກໍຖ່າຍລອບໆບັນຍາກາດບ້ານແມ່ໃຫຍ່ແກ້ວ ບ້ານໃຫ້ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງໄດ້ເບິ່ງໄດ້ຊົມບ້ານແມ່ໃຫຍ່ແກ້ວ ອາກາດອົບເອົ້າຂະໜາດພີ່ນ້ອງເອີຍ. ຈະວ່າຊິເກີດພາຍຸອີກບໍ່ ເປັນແນວໃດ? ຄືມາຮ້ອນມາລົນ ຄືມາຮ້ອນແຮງແທ້ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ເປັນແນວໃດທາງປະເທດເຮົາທຸກໆຈັງຫວັດເນາະ? ຮ້ອນລົນຢູ່ຄືບ້ານແມ່ຂຽວຢູ່ບໍ່? ທາງລາວເຮົາກໍຮ້ອນລົນທຸກໆແຂວງເນາະ ຮ້ອນຄືແມ່ໃຫຍ່ຂຽວຢູ່ບໍ່ເນາະ? ອາກາດປ່ຽນແປງ ຄ່ອນໆຮ້ອນ ຄ່ອນໆໜາວພີ່ນ້ອງເອີຍ. ຮັກສາສຸຂະພາບຊ່ວຍກັນເດີພີ່ນ້ອງເດີ. ຈາກແມ່ໃຫຍ່ຂຽວ ຊິເຂົ້າໄປຫາເບິ່ງຊົມນຳກັນພີ່ນ້ອງເນາະ ວ່າມີໃຜຢູ່ໃນຮ້ານແມ່ໃຫຍ່ຂຽວເນາະ. ເບິ່ງຊົມນຳກັນພີ່ນ້ອງເອີຍ. ພະເອກຈັດເຄື່ອງເນາະ ກັບອ້າຍເພິ່ນ ຊ່ອຍແມ່ເພິ່ນ ແມ່ເພິ່ນເອົາເຄື່ອງມາພີ່ນ້ອງເອີຍ ມາຈັດເຄື່ອງຈັດຂອງເນາະ. ເບິ່ງລາຄາເຄື່ອງວ່າເປັນແນວໃດ. ຈັດເຄື່ອງແຊວໆຊ່ອຍກັນ. ຍິນດີມີແຮງລູກຫຼານ ຂອບໃຈຫຼາຍໆ. ສະບາຍດີປ້າລຸງລູກ ໝົດເຂົ້າໄປຍັງອະ? ສະບາຍດີປ້າລຸງລູກຫຼ້າ.
ສະບາຍດີປ້າລຸງ.
ອາເຕະລູກຫຼ້າ ສະບາຍດີປ້າລຸງລູກຫຼ້າ. ຄົນຮູ້ອ້າຍເຮັດລະຫະ ຍັງຫຼ້າໄດ້ຫາໄດ້.
ສະບາຍດີປ້າລຸງ.
ຢູ່ດີມີແຮງລູກ. <laughs> ໂອ້ຍ ພີ່ນ້ອງເອີຍ ສະບາຍດີປ້າລຸງ ພາເອົາໄປພີ່ນ້ອງເອີຍ. ເພິ່ນແກ່ເຄື່ອງມາເນາະ ເຄື່ອງບໍ່ທັນໄດ້ຈັດໄດ້ມ້ຽນພີ່ນ້ອງເອີຍ. ຫຼາຍແກັດຢູ່ ຫົວກະທຽມແດ່ ມີແຕ່ຫົວໃຫຍ່ໆ ຫົວກະທຽມງາມແທ້ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ເບິ່ງຜະສົມພະເອກຊ່ອງນຳກັນເດີພີ່ນ້ອງເດີ ວ່າພະເອກຊ່ອງເຮັດຫຍັງເນາະ.
ຫາກາຍກັນ ກາຍກັນ.
ຫາຢ່າງກໍເອົາຂຶ້ນຫຼາຍທີ.
ກາຍກັນ.
ພາກັນເຮັດເນາະ
ດຸດ ດຸດ ດຸດ
ຈັດເຄື່ອງ
ດຸດ ດຸດ
ຊື້ເຄື່ອງມາ ຊື້ເຄື່ອງມາ
ພາກັນຈັດເຄື່ອງກັບປ້າເພິ່ນເນາະ.
ຈັດເຄື່ອງ.
พระเอกส่งก็เป็นวัดเนาะกดเกียดกดเกียดอยู่
จะทง
เดี๋ยว รายการนี่
สวยกันเพิ่นห้ามแก๊สเป่ากับอ้ายเพิ่นว่าแก๊สเป่าบ่ลูกคือแก๊สขนมอ่ะนะ ฮะ
แกกินหนู ลูกเขา
หลานจะไปขายเครื่องซะลูก ไปขายเครื่องซะ ทึม <laughs> พระเอกหงายท้องแล้วพี่น้องเอ้ย <laughs> คักเนาะ อันนี้เพิ่นฮักอามาพี่น้องเอ้ยแม่อาเต้มาที่ครั้งแรกเนาะขนมหยังลูก
กุ้งรอด ขนมกุ้งรอดพี่น้อง
กุ้งหลอดบ่
โดยชื่อเพิ่นกุ้งรอด กุ้งรอดชาววัง
เออ
ไปดีพี่น้อง เมียนคล้องซอยร้านก่อน เมียนสิเมียนแพ้พี่น้องเอ้ย
หลายคู่หลายคนเนาะบ่จักพระเอกซ่องก็พ่อพระเอกซ่องก็กระถึกอยู่เนาะพี่น้องเนาะ
ใจนาง ใจนาง
4 5 20ก็ได้ก็4,000กีบแม่ฮัม
เริ่มใจเพื่อน เริ่มใจเพื่อนเตะเรา
จัดเครื่องติดราคาเครื่องเนาะพี่น้องเนาะ
เอามา
เอาออกนอกว่าแม่นติ
อีกสองกะหลิงพ่อไปอีกสองพี่น้องเอ้ย
เอ้ย
เขาก็เขาแก๊สอึกกระถึกหนึ่งน้องเนาะ
เขากอกเขาแก๊ส นิ่ง
หลังจากส้มไปอีกสองแล้วเนาะพี่น้องเนาะมาพังล่ำมันสดๆต่อเนาะพี่น้องเนาะ พังล่ำใหญ่ๆทุ่มต่ออีกพี่น้องเอ้ย สารวนยังจัดเครื่องจัดของพี่น้องเอ้ย เขาไม่นั่งหาเรื่องเอาโลดจะได้ยังก็หาเอายัง
เฮ้ยเขามึงบอกเขาไม่ทีเดียวเว้ย
อีกสองกระดื้อแต่พี่น้องเอ้ยพวกเนาะ หามแก๊สยายาลูกยาลูกยายายาลูก
เรื่องนี้นั่นอีก
หลังจากนะพี่น้องเอ้ยเนาะ พังเสียงสด เสียงจริงใจจริงเสียงสดๆจากแม่ใหญ่อัน ทุ่มมาเนาะพี่น้องเนาะอันนี้เป็นแม่ของอันท้าวเบนเด้อหลานชายของแม่ใหญ่ทุ่มพี่น้องเอ้ย
สบายดีพี่น้อง สบายดีพี่น้องนั่งฟังลำ
ฟังหมอลำสดๆนำกันเด้อพี่น้องเด้อม่วนๆนำกันเด้อ
ฟังหมอลำได้นี่
หมู่เพื่อนว่าให้ลำก็สิลำม่วนบ่ม่วนก็ขอโทษขออภัยเด้อ
ขอเสียง
ข้อก็ ข้อก็แหบๆจักมันสิเป็นอะไร
ทื่นโลดแม่ใหญ่เอ้ย
ขอเสียงแม่ทุ่มมา
ตาขอบสิได้เด้อ
แม่ใหญ่จะ
ฮะ
ยายจะเอาก่อนใด
เนี่ยหอยจักลำเลยลำมันนี่แหล้วลำหลองนี่แหละ
ลำลองบ่ลำเตยหาผู้บ่าวเด้อ
โอ้ยบ่ได้
ผู้สาวเด้อพี่น้องเอ้ยนี่ผู้สาวเด้อ
อัน
เบิดสองสาวเฮียงกันนี่พี่น้องเอ้ยสาวยุค
เตยไปเตยบ่ได้แล้วบ่
มันบ่มีแฮงเด้อเฮ้ยมันเสียงบ่ได้
สาวยุคที่สองเนาะว่าจะซะ
ยกสามยกสี่ยกสองยกสาม เอาบ่เฮ้ย
เอาเลยอ่ะ เปิดได้เลย
โอ้ ยละน้อม และน้ำเอ้ยน้ำมากน้อยไหลพลอยน้อไปไกล ไหลลงเมืองใต้เมืองไทยประเทศอื่นไหลลงมากะพื้นพม่าหงอยู่พี่น้ำน้องน้อยบัดซุ่มเย็น จากคำดีดีใจโลดแนวว่าคนมาเปิดอ่าน
แม่ใหญ่เขี้ยวพอนนำได้พี่น้องเอ้ย ผ่อนใส่
ละพ่อแม่เอ๋ย
ลำเรื่องเนาะ
ละสวยบอกลูกบอกหลาน
ลำทำนองอุบลเด้อพี่น้องเด้อ
ให้มาฟังคำพระเจ้า เฮาสิได้ว่าซอยกัน
เอามาแม่สิเขียนนี่ มันบ่แม่นแนวลิน
เอาอีกแล้วบ่ได้อีกแล้ว
นี่
มันเป็นอย่างนี้เฮ้ยบ่กูก็งงอยู่ว่าฮะ
นั่นบ่
บ่กูล่ำกูสุดแล้วตัวใดก็มันเป็นหยังเฮ้ยเฮ้ยพระเจ้าบ่ให้ล่ำบ่
เอามาให้แม่เขียนนี่
อ่ะปิดให้ปิดกูซะใหม่เอาแล้วล่ำอยู่ใช่ก็คือว่าบ่บอกมันมามันล่ำมันคือเป็นอย่างนี้เฮ้ย
แม่ใหญ่เกี้ยวเว้าอยู่นะอย่าไปลงเด้อบ่ลงดอก
เอาเลย ก็บ่ได้อธิษฐานเลย
แบบแม่ใหญ่เกี้ยว
บัดล่ำอยู่บนล่ำในบนกูละงงเด้
อธิษฐานก่อนบัดนี้
เอาแล้ว เอาปิดใหม่เฮ้ยปิดใหม่เด้อ
ไปโหลดบ่
เออ นี่ละบ่ได้
พี่น้องเอ้ยเพิ่นให้ปิดใหม่พี่น้องเอ้ย
บ่ได้ใส่ใจเนาะ
ว่าใหม่ปิดใหม่เนาะ
ขอสติปัญญานำพ่อแม่พ่อแม่เอ้ยเสียหน้าพระเจ้าได้พอเอ้ย อย่าให้ลูกหลงลูกลืม
มา ม่วนตัวนี้จ้ะก่อนหน้าจะเอาใหม่อ่ะ
ขอสติปัญญาได้กูลงง
มาฮอดนี่
เอาไปใหม่เฮ้ย
สมมาประควรพี่น้องเอ้ยมาฮอดนี้ยายเขียวสิโพสต์คลิปแม่น้องฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามส่องอาเตะแม่ยายเขียวเด้อพี่น้องเด้อเป็นกำลังใจสู้ๆต่อไปพี่น้องเอ้ย
มโนยูโต ล่ำตัวใดก็บ่เป็นเฮ้ย เออ อันจัง
ผิดพลาดประการใดขอโทษขออภัยเด้อแม่ใหญ่ <laughs> แม่ใหญ่ทุ่ม
ตั้งเออพี่น้องพี่น้อง
ลงคนลำอีกแล้วพี่น้องเอ้ยท้ายสุดขออวยชัยพรคุณสิบลาไตแก้วทั้งสามและสิ่ง
จืดไปโหลดปันหมอลำ
เออมันเป็นอีหยังเป็นนะ
ศักดิ์สิทธิ์ และโลกจงบ่ดลบันดาลปกปักรักษาครอบครัวของท่านอยู่ดีมีแฮงอยู่เย็นเป็นสุขสุขภาพเข้มแข็งมั่นยืนรุ่งเรือง
สาธุขอสติปัญญาเด้อพี่น้องขอ ฟังเพลงพระเจ้าล่ำพระเจ้า
ทุกๆท่านสาธุสบายด
เอ้ยขอสติปัญีญา
บ๊ายบาย
ส่งล่ำ